สร้อยคอลายโซ่กล่องนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือลายบล็อกเชนค่ะ เส้นนี้นะคะ มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างตันนะคะ มีน้ำหนักตั้งแต่ 2 สลึงจนถึง 1 บาทนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ความยาวสั้นสุดที่มีนะคะ ตอนนี้คือ 18 นิ้ว ตัวอย่างที่นางแบบใส่อยู่นะคะ จะเป็นเส้น 2 สลึงค่ะ ความยาว 18 นิ้ว แบบโชจี้ได้นะคะ ยาวลงมาอีกนิดนึงนะคะ น้ำหนัก 1 บาทค่ะ เส้นที่ 2 นี้นะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ แบบที่ 3 ที่กำลังสวมใส่อยู่นี้ก็จะยาวลงมาอีกนะคะ คือความยาว 22 นิ้วค่ะสำหรับใครที่ชอบใส่สร้อยที่ยาวนะคะ แล้วก็แบบสามารถเก็บเข้าไปในปกเสื้อได้นะคะ ก็แนะนำความยาวสัก 20-22 นิ้วได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบยาวมากนะคะ ก็จะแนะนำเป็น 18 นิ้วค่ะสำหรับสั่งซื้อนะคะ สามารถทักมาที่ Line @วิริยะ 2002 นะคะ หรือที่เพจห้างทองวิริยะได้ค่ะ ร้านเราอยู่มุกดาหารนะคะ มีจัดส่งทั่วประเทศค่ะ